บอกความจริง ฟังไว้ดินะ เดี๋ยวฉันจะออกไปธุระ ถ้าฉันกลับมา ฉันเห็นอีนี่ลอยหน้าอยู่ในตึกใหญ่แล้วก็ ฉันกับแกเห็นดีกันแน่
อย่าทำแท้งนะแม่มึงนะ
เฮ้ย อีพิม มึงอย่าชะล่าใจไปว่าผัวกูเนี่ยเขารักมึง วันนี้มึงตบหน้ากูในบ้านของกู กูจะให้มึงขอโทษกู แต่ไม่ธรรมดา มึง จะให้กราบต้นตีนขอโทษกูสักวันหนึ่งจำใส่ลาหัวไว้
พูดใส่หน้าของพิมพ์ใจด้วยอารมณ์โมโหของคุณนายพวงพยอมท่านผู้ชมที่เคารพ
พิมพ์
ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ถ้าหากคุณนาย เขาด่าแต่พิมพ์ พิมพ์จะไม่เถียงเธอสักคำ เพราะฉันรักสามีเธอจริงๆแต่นี่คุณนายมาด่าพี่หลวงชาย ว่าเป็นคนชั่วคนเลวความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นฉันทนไม่ได้
พิมพ์ใจ นี่เธอกล้าพูดถึงผัวเก่าให้ฉันได้ยินเลย ที่เธอตบหน้าพวงพยอม เพราะว่าเขาด่าไอ้ชาญผัวเก่าเธออย่างนั้นสิ นี่ยังรักมันอยู่อีกเหรอ ฮะ ฉันอุตส่าห์ให้ความรัก ความปราณีเธอ ทั้งเธอและก็ลูกมาอยู่ในบ้าน แต่เธอกลับไม่เห็นความสำคัญ ฉันรักเธอ เธอไม่รักฉัน ก็ได้ ในเมื่อเธอตอบแทนน้ำใจฉันอย่างนี้ เราคงอยู่ร่วมบนตึกใหญ่กันไม่ได้แล้ว เธอลงไปอยู่ที่เรือนคนใช้ ไปอยู่ข้างล้าวหมูล้าวหมา และจำใส่ใจเอาไว้นะ ห้ามขึ้นมาบนตึกใหญ่ ถ้าไอเด็กสองคนขึ้นมาวิ่งเล่นบนตึกใหญ่เมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะเตะมันให้กลิ้งเหมือนลูกหมูลูกหมาเลยจำไว้
ไม่คุณอะไรแกทำกับฉันอย่างนี้ไม่ได้นะ
คำพูดขับไล่ของคุณณรงค์ท่านผู้ชมที่เคารพ อนิจจาชีวิตของพิมพ์ใจพร้อมด้วยลูกทั้งสอง และผู้เป็นพี่สาวต้องไปอยู่เรือนคนใช้กินอย่างหมู